น้ำเงินพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาหรือ เอ็ม ซี เจ็ด เอาแล้วครับเปิดเกมแล้วครับเดินชน ไม่ถอยครับพันชัยเองก็เดินก่อนเลยครับ
เรียกว่าวงในนี่จังหวะจับจังหวะเค้นนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้แต่จังหวะการล็อกเนี่ยโอ้โหดูว่าแข็งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของพันชัยวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักด้วยนะครับพยายามจะตีโต้โอ้โหแต่ว่าเดินชนก็สู้ยิบตาเหมือนกันนี่แหละครับเอาละครับรูปร่างเริ่มจะเห็นแล้วนะครับแทงแต่ละดอกนี่โอ้โหเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นครับ
เอาครับ เดินชนชนแล้วเสียบซ้ายพันชัยขวางหน้าเสียบซ้ายคืนเอาซ้ายกับซ้ายมา ยัดเข่าครับอาวุธอื่นเก็บไว้ก่อนอ้าวไม่เก็บครับมีศอกศอกมาศอกกลับไม่โกงเอามาดู เสียบซ้ายครับเดินชนพันชัยก็เสียบคืนโอ้โหเอาแล้วครับยกนี้
โอ้เถียงกันสนุกเหลือเกินครับทั้งคู่เลยครับแข้งซ้าย วงในจับได้ครับ จับได้ตีหรือเปล่าครับตีไม่ตีครับแทงเข่าซ้ายโต้คืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับ
เอาละครับลูกขวางลูกแทงเริ่มเห็นผลแล้วนะครับทางด้านของเดินชนเรียกว่าแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับทำเอาทางด้านของพันชัยนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันโดนเข้าไปชุดนี้นะครับโอ้แต่ก็ยังมีโต้นะครับพยายามจะโต้ไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันครับ
อือหือ เดินต่อครับเดินชน แข้งซ้ายเปิดทางครับพันชัยตั้งรับบ้างแล้วครับมีแข้งขวาอ้าวกลายเป็นมวยรูปร่างยาวเตะไม่ถึงครับอ้าวเดินชนเสียบซ้ายอ้าวศอกขวาเสียบซ้ายอ้าวยังไงช็อตหรือเปล่าช็อตหรือเปล่าครับพันชัยไม่ไหวเลยครับโอ้โห ไปเลยครับแม่ช็อตไปดื้อๆครับแล้วก็จบเกมครับยกสี่ครับ
นี่แหละครับทำน้ำหนักช้าเยอะนะครับในช่วงเช้านะครับทำน้ำหนักเยอะนะครับเลยว่าพอมัดโดนเบียดโดนอัดเข้าไปหนักๆนี่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้นะครับทางด้านของพันชัยต้านไม่อยู่นะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของเดินชนนะครับย้ำแค้นได้อีกครั้งอย่างสุดสวยครับ
ดูภาพช้าๆนะครับ ช็อตสุดท้ายช็อตปิดเกมครับกระซวกซ้ายไปก่อนนะครับ แล้วก็ซ้ายอีกทีครับ คือระหว่างแทงซ้ายแทงขวาเนี่ยมีศอกมาสลับตลอดนะครับ โอ้คือสู้ได้ดีสู้ได้สนุกแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่อาลีว่าไปเลยครับว่าเมื่อเช้าเนี่ย ทะเลาะกับหน้าตาชั่งนิดหน่อยครับ ก็เลยทำให้เรี่ยวแรงการยืนระยะนี่มีปัญหาครับ ย้ำแค้นไปได้เลยครับ ทางด้านของเดินชนครับ